สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุคนครับเฮามาเบิ่งกำไฟหน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับตั้งเซตซับเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่พุ่นนะครับมือที่เฮาว่าสิเล่นแล้วได้ยกเลิกไป สวัสดีครับ โอ้ยได้ครับสวัสดีครับครับครับผม ปอมแปมปอมแปม สวัสดีครับผม <coughs> ให้พูดไอ้สีไทยให้
เท้าเท้าเท้า มาแป๊มมานี่มานี่ก่อนลูก
ปอมแปมมาถ่ายรูปก่อน
เท้า
เดี๋ยวครับผมยืมทางยืมทางนี้สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
เท้าไทยเนี่ย
ติดตามอยู่เด้อจ้ะ
หมอลำ
คนหล่อ
ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวก่อน ขอบคุณนะหักทั้งสองเด้
หมอลำฮอดดี
ขอบคุณค่ะ
อติดตามเดี๋ยวสิมีมาไล่ให้
หนึ่งสองบ่ข่อยกล่องบ่งามเจ้าไปถ่ายเขาไปติล่ะกล่องข่อยบ่ได้เอา
อืม
เขาไปติล่ะ บ่เพิ่นหักดาวเพิ่นจะถ่ายเดี๋ยวสิถ่ายน้ำเพิ่น
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ติดตามตลอดจ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ถ่ายน้ำเนี่ยจ้า
เอามาเชิญครับเชิญครับโอ้
มาเรียกให้
เฮ้ย
บ่บ่ข่อย
อีแม่ให้หนูทานน้ำบริการ
กล้องกล้อง ข่อยบ่มัก
นั่นแม่
มามาเรียกให้ให้
ผมแปมมาทางพี่
จ้า
ผมแปมมา
มา
อีแม่
ทางคุณ
ค่ะมา
อีแม่ขึ้นมาพี่ค่ะ
แม่มาอยู่กลางแม่มาอยู่กลาง
แม่แต้มให้เราถ่ายให้จังมาให้เราโอ๊ตอันนั้นส่งมาให้เจ้า
อันดี
เป็นอย่างดอกมาเดี๋ยวซื้อไทยให้ใส่กล่อง
กล้องบ่ได้เอามา
นั่นดีนั่นดีนั่นดี
ต้องให้
เอาแนมกล้องหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาเลี้ยงสิมาเอา
ขอบคุณครับ โอ
จ้าบ่ยากบ่ยาก
้ สุดยอด
เดี๋ยวมานั่งจะไปหาหน้าเวที
อ่า
ใช่ละแม่ได้มองนั่งแล้วบ่
ได้ได้เลยจ้ะ
ได้แล้วจองแต่วันที่สามสิบ ยี่สิบเก้าสาม
บ่ยอมหนีเลยบ่ยอมหนี
โอ้ปะโท ขึงสายสิญจน์ไว้อย่างดีพี่น้องครับพวกนี้ <laughs> อุ้ย
ฮะ
ปาโถ
มาจากคุณหารจ้ะ
มาจากคุณหารคุณแม่เพิ่นมาจากคุณหาร
มาจากบ้านท่าม
ขุนหาญศรีสะเกษ บ้านพาม
เดี๋ยวบันเดี๋ยวไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ก็จะไปที่โรงเรียนวัดพะวงอีกลูก
นาน
ติดตามไปเพราะว่าตอนนี้เขากำลังจ่ายแจกอันนี้จ่ายบัตรอยู่
พฤศจิกา ครับผม
วันที่สิบเจ็ดก็จะได้พอ
อ๋อคนใจบัตรอยู่
จ้ะเพราะว่านายกปริ้นแล้ววะเดี๋ยวจะเอาบัตรมาให้มาให้อยู่เพิ่นว่า
ครับ
อีแม่เรามักเด้อีแม่เรามัก
ไปตลอดจ้ะไป
คุณแล้ว แล้วทักแล้วทักกันอันไปพร้อม
โคเศษ
ทักเสือจ้ะ
นั่น
ป๊าด
ทักทักเสือ
งามพร้อมเด้
งามเหรอจ๊ะ
งามแล้วครับพูดนะ เนี่ยแล้วเก่ง
ต้องดูเด้
จ้ะ
ต้องละเมียดละไมเด้กว่าสิทักได้หนูเคยหัดทักอยู่อ้ายหนูข้ามเสา
ต้อง <laughs>
ไอ้ พอดีเอาเวลาที่ว่างๆมันยังบ่คำกับทักเรียนจ้ะ
ครับ
อืม
มากับไผเนี่ยคุณแม่
อีแม่ขายหรือทักใส่เจ้าของ
มาหลายคนบ่มาหลายคนบ่
มากับแฟนสองคน
อ๋อสองคน
มารอบรอบแรกก็มาแล้วแต่กับ ฝนตกก็กลับไปบ้านก่อนแล้วกลับมาใหม่
อ๋อ
มาสู่รอบ
สะดุด
มาแล้วครับผมสวัสดีครับ
นึกว่าอีพ่อสิว่านางเอกนิสัยเสียค่ะ
พระเอกนิสัยดีกับนางเอกนิสัยเสียติ
ก็นอนก็ถ่ายรูปน้ำเน็ต
งาน
สวัสดีครับแม่ยุบมาจากไหนครับนี่
มาจากคนหารจ้ะ
มาจากขุนหาร
มามารอบหนึ่งแล้ว
โอ้มาอยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วยไหม
นี่
ครับผมอยู่จตุรัส
เอกมาถ่าย
โอ้ยใกล้มองไหนแล้วนี่
ขุนหารจตุรัสนี่
โอ้ยเบิ่งในแผนที่ติเบิ่งเบิ่งในแผนที่ใกล้ๆกัน
ไม่มีใครเป็นคนกรุงเทพ
เอาก็ยุ่มยุ่มยุ่มแผนที่เพื่อใกล้กันซะด้วย
พ่อเอกเราเป็นคนกรุงเทพเด้
เอ้ยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะอันนี้เขาไปคนไทยน้ำกันติไปไปปอมแปมพุ่นไปฟังพุ่นปอมแปม
ชัดป่ะล่ะครับ
งานดิ
นานๆเราก็เอาคือกัน
อะไรหลายเนาะ
โอ้ติ๊กเกอร์อยู่หลังกล้องแล้วก็อุ้งยิงด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โอ้โห
ทุกปีอยู่ปีที่แล้วก็มา
น่ะเบิ่งตัวพี่น้องเขาสาดเสือยังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายอันนะครับผมโอ้ยผุนฝังลักไว้เฮ็ดได้อ้อมอย่างดีบัดนี้ปุ๊บนะครับเนี่ยฝนตกเพิ่นก็กู้หนี้อีกจักหน่อยเพิ่นก็เอามาปูอีกดอกครับนี่ พื้นที่ว่างแห่งๆเหลือหลายเลยครับ พี่น้องพี่ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อน มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง มาทีหลังนั่งขวยมดแดงนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจเอาว่าดีตัวเนาะผู้ใด
มาที่หลังก็นั่งขี้ต้ม
<laughs> มาทีหลังนั่งขี้ตม
อย่าว่าปูไว้แต่มือพูดเด้อนี่เด้อ
มือพุ่นก็มีบ่มือพุ่นก็มีพุ่นอ่ะ
พวกเพิ่นเลิก
เฮ้ยสุดยอดเลยนะคุณแม่เนาะครับผม
ของผู้ใดกันแม่
อุ้ย
เดี๋ยวว่าได้อยู่ละ
อ้าวมองนี้ยังเป็นเปลี่ยนอยู่เด้อพี่น้องมองนี้มาท่านมีผู้ใดอยู่
มองนี่ละดีที่สุดทำได้
นี่ทำได้เหมาะพอดีเลี้ยวขึ้นไปที่อยู่ซื้อแม่ป้าอันป้ายแม่ป้าอันเทิงๆพอดี
แล้วคือตกสีเถอะ
แล้วถืออันพัดอยู่ตอนนี้
แม่ป้านั่นเล่าอันนั้นฝนตกใจแล้วหลายแล้วก็เลย
ตกสี
เราก็เลยจ้าง
อยู่อยู่เราตั้งตากแดดอยู่นี่สามมือแล้วพี่น้องครับคุณคุณอุ้ยมวนซืนหัวเซลกันเต็มรูปแบบสองเวทีมาแล้ว
มาแต่ในเมืองศรีสะเกษวังหนึ่งหันยายยายแจมบริยูไปจากเมืองแกเต่าออกมาคนในเมืองเขากันบอกกันเจ้าอยู่ว่าสิออกมาหลาย
นานมาแรง
อุบลกันยังโทรมา
พูนทั้งอุบลก็โทรมาทั้งในเมืองก็โทรมา
มื้อนั้นมื้อนั้นอุบลมายี่สิบกว่าคน
แน่
นอนอยู่เฮือน
โอ้มือนี่มาอีกบอกคุณแม่มือนี่ก็มาอีกพี่น้องจองไว้เด้อแม่จองไว้ตะเว้น
เขามารถส่วนตัวเขาจอดที่เขาอยู่ในในเขตตัวเมืองศรีสะเกษก็หลายอยู่ไหนออกมา
มาจากอุบลยี่สิบกว่ามาจากตัวเมืองอีก ในตัวเมืองศรีสะเกษอีก
โอ้ตั้งอันอำเภออื่นมานอนอยู่บ้าน
คุณมานอนถ่ายพี่ก็มีพี่โอ้ย
เจอกัน
เจอกันอีกแล้วเอามาเลี้ยวเลี้ยวเถอะถ่ายตัวนี้ไปบัดนี้ครับ คุณแม่ขอบคุณครับ ไปเฮาพี่น้องเฮามาทางพี่ไปที่ ตู้ลำโพงเอาป่าคุ้มไปอย่างดีดีพี่น้องเป็นธรรมดาที่คนเสียนนท์เรา เรายันแบบว่า มันดัน ดำ ขันตากแดดมันสีดำดิขันตากแดดคักไหลาย ฟังกำฟังทั้งหลังเฮานี่กับอุ้ยพี่ครับ มาเบิ่งกันมาเป็นจังไดโอ้โธ่ เพิ่นน่ะนอนรับทับชิดสบาย นอนวันสั้นขาอยู่สองมือสามมือเนาะถือว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม นอนจะได้ คนจะได้เป็นทำงานสบายครับอุบาทมึงเนี่ยพี่น้องครับนอนเฝ้าเวทีที่ซื้อก็ได้เงิน นอนเฝ้าเวทีที่ซื้อก็ได้เงินติเดี๋ยวนี้โอ้โห มาเฮ็ดดีแท้ เฮ็ดดีโพด เอามาเลี้ยงพ่อกันเต็มวงนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ็กสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ตั้งเจินเทินอยู่เกาฟ้าเปิดครับพี่น้องครับ
ไปทางไหนคะ
เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมาครับ
แม่บอกค่ะ
จะถามหาเรา
ไปแบกกันต้องไปแบกค้อนต้องไปแบกเล็กเหรอเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาครับไอ้สวัสดีครับผม เฮ้ยเฮ็ดดีเฮ็ดดี บู <laughs> เฮ็ดดีครับ
เป็นไงสบายดีป่ะเฮา
แต่สบายดีเป็นบางมื้อบางเวลาครับไอ้มันแล้วแต่ดอก พูดนะครับสุดยอด
มาคิดฮอดกันแล้วเนาะ
<coughs> คิดฮอดระยะห่างๆ ก็นะพี่น้องเฮา เอามือเลี้ยงสถานที่ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วทางเวทีวงหนึ่งสาวน้อยเพชรแพงกำลังตั้งตามคลิปบางหันนี้ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้องไปโซเลียกัน
โมเมนต์มันมันข้อขาด สาธุเด้อเป็นจังบุญญาเด้อหมดเนี่ย